มา โหทุกดอก หัว เกินไปเปล่าวิชัยก็วันนี้เราจะมาสอนปรับ DPI ให้งัดหัวง่ายแบบนี้นะครับผมก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมก่อนนะผมจะได้ไปมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยอย่ากอคลิปนะถ้าไม่นั้นถ้ากอเดี๋ยวอาจจะดูไม่รู้เรื่องนะครับผม โอเคครับก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับก็วันนี้เราจะมาสอนปรับ DPI นะของ iOS นะครับหรือ iPhone เนาะ เพื่อที่เราจะได้งัดหัวง่ายขึ้น โอกาสติดหัวมากขึ้นนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราเข้าไปที่การตั้งค่าครับ เข้ามาแล้ว ให้เรากดไว้ที่การช่วยการเข้าถึงนะครับผม การช่วยการเข้าถึงเสร็จปุ๊บตอนนี้ให้เรามาที่การควบคุมสวิตช์ครับ การควบคุมสวิตช์เสร็จอันนี้ไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะ เดี๋ยวให้เรามาปรับแค่ตรงนี้พอ นี่การลื่นไหลของ cursor นะครับ กดมาแล้วปรับที่แม่นยำตอนแรกมันอาจจะอยู่ตรงนี้นะครับเพิ่มรายละเอียดอะไรพวกนี้นะ ให้เรากดที่แม่นยำนะครับติ๊กที่แม่นยำเสร็จปุ๊บ ไอ้ตรงข้างล่างเนี่ยคือ DPI นะครับตอนแรกอ่ะบางคนอาจจะอยู่ ผมจำไม่ได้น่าจะ50หรือ60หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ช่างมันครับเราจะปรับไปที่120นะครับ ใส่ปรับมาเป็น120เนาะทั้งบนติ๊กเป็นแม่นยำนะครับผม เสร็จปุ๊บกดย้อนกลับครับ ย้อนกลับมาปุ๊บตรงนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้ว ก็กดย้อนกลับอีกทีครับ จากนั้นมาที่สัมผัสครับตรงนี้นะ กดสัมผัสเสร็จปุ๊บกดที่ด้านบนสุดครับนี่นะ ด้านบนสุดกดเข้ามาแล้วก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมามันจะเขียนว่าปุ่มเมาส์นะตัวนี้นะ จากนั้นจะเห็นตัวข้างล่างนะครับที่ว่าเป็นกระต่ายกับเต่านะเป็นสองไอคอนอยู่อันนี้นะครับ บางคนอาจจะอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนี้นะครับให้เรามาปรับเป็นตรงกลางบางคนก็อยู่ตรงกลางแล้วก็ไม่ต้องปรับนะครับอันนี้ก็อยู่ตรงกลางเหมือนกันนะ ให้แนะนำผมแนะนำให้ปรับเป็นตรงกลางนะครับเพราะว่าถ้าปรับเยอะกว่านี้คือมันอาจจะเร็วเกินไปนะครับ ก็ปรับประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดย้อนกลับครับเลื่อนลงมานิดนึงก็จะเจอเต่ากับกระต่ายเหมือนเดิมนะครับ เราประมาณถ้าเริ่มแรกมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ให้เราปรับขึ้นมาประมาณสักครึ่งนึง สักครึ่งนึงประมาณนี้เนาะเลยปะ ลงนิดนึง ประมาณครึ่งนึงนะครับผม แล้วก็ลงมาตรงนี้ครับ แล้วแต่คนด้วยนะเดี๋ยวลอง ถ้าเริ่มแรกให้เราปรับไป 2.00 ก่อน 2.00 วิแล้วลองเข้าไปเล่นดูว่าเอ้ยมันไวไปไหมถ้ามันแบบ ยังไม่ค่อยไวเท่าไหร่ให้เรามาเพิ่มเป็น 2.50 นะครับผม ก็มันจะมีอยู่ประมาณนี้เนาะก็คือ มันจะไวขึ้นมาก เดี๋ยวเรา ตัดไปดูการตั้งค่าในเกมบ้างดีกว่าเนาะ การตั้งค่าตรงนี้คือเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ คือไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าในเกมต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วเนาะ ส่วนการตั้งค่าในเกมนะครับ ให้เรากดมาที่ฟันเฟือง อันนี้หลายคนน่าจะรู้แล้วเนาะ กดมาที่การตอบสนองครับ ผมอันนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะ แต่สำหรับผมนะครับ ให้ปรับตัวเนี้ย ตั้งแต่มองรอบๆนะ ปรับเป็น100จนถึง scope 4ปรับ100หมดเลยนะครับผม scope 2 red dot ปรับ100หมดนะครับ ยกเว้น2ตัวล่างนะ ก็ ประมาณนี้นะครับผมในเกมเนาะ มันไม่ได้มีอะไรเยอะ แล้วก็ มันก็จะขึ้นอยู่กับแรงงัดของแต่ละคนด้วย เพราะว่า DPI มันจะให้เรางัดง่ายขึ้น มันก็ อยู่ที่แรงงัดของแต่ละคนด้วย ถ้าอยู่ระยะใกล้ค่อยงัดแรง อยู่ระยะไกลค่อยงัดเบาๆนะครับผม สูตรผมก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีแรงในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ ใครที่อยากให้ทำคลิปแนวไหนอะไรยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้ครับ ก็สำหรับวันนี้คงมีเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Tech those who love.